ชื่อว่าฉันทีพีรมิตเป็นคนดีนะคะสวัสดีค่ะ
มันคือบ่แซ่บ
โอ้ยก็ส่ำนี้แหละข้าวผัด กินซุมื้อหลายเนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวผัดนำกัน <coughs> มาเที่ยวงาน
ซื้ออาหารแล้วสามารถมานั่งกินแล้วก็รับฟังน้องวีร้องเพลงได้เลยนะคะ
มากิน
ขอเพลงได้นะคะ
<coughs> กินดุหลายมันก็บ่แซ่บแหล้ว <laughs> มื้อนี้ข้าวบ่งาม ข้าวเละ
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นการหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันไม่น่าตกไฟฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้
กินกับเบียร์
ฟรี
ข้าวผัด
เรียกหูให้ตั้งหลาย
กินด้วยเบียร์
ลม
เจ้าสิกินบ่
ตั้งห้าหก
กิน
ตกใจตื่นตอนตีสี่
ซื้อมา
เราต้องกินน้ำหา
เสียดายจัง
ข้อยแสบท้องนะ
ฮะ ฮะ ป๋องป๋อง
เสียดายจัง
เอาสองกระป๋องเบียร์สาว
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซีกระซิกน่ารักน่า ดี เพียนมาออดออซอ ทำสนอมาก
เจ้าขวยเอาคือตอนนั้นมันบ่ได้เป็นก้อน
ฝันว่าจะอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไง
ข้าวแซะ
ดี ความคิดเขาวิ่งลงปั๊บมุบมับมุบมับเขาเขาที
เอาน้องดาวใส่แก้วมันได้ไหม
ตกใจ
นะ
ตื่นมาเห็น
ใส่แก้วไงมัน
แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เขาหุงข้าวแซะขนาดนั้นจนเขาหุงใหม่ตอนเขามานี่
เหรอ
อืม
มันก็เสียเขาอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
อ้าว
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี
ถิ่มบ่มันนี่ตัวมันแซ่บหรือแนวใด
ผู้ชายอะไรน่าหยิก
ดึงเข้ามา
กระซีกระซิกน่ารักน่า ดี เพียนมาออดออซอ ทำสนอมากมี
เอาค่ะ
ฝันว่า
อืม
อยู่ว่างๆถูก
ดึงโต๊ะเข้ามา
พอแล้วมันแซ่บ
ลวนลามจะทำไง ดี แทนพอยืนลงปั๊บอันนึก ให้กับเขาที่ดี ทุกใจตื่นมาจะมี แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ไม่รู้ว่าจะกินอะไร อืม อะไรอย่างเนี้ย